อัปเดตใหม่ Skibidi Tower Defense เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามาอย่าง Fred Camera ซึ่งเป็น unit Exclusive ครับ และตอนนี้ผมก็กำลังตามหาโดยไม่ต้องเติมครับทุกคน คืออยากจะรู้มากว่า Exclusive ตัวนี้จะต้องใช้กี่ตัวนะครับถึงจะแลกได้ ย้ายมาทั้งหมดสามเซิร์ฟแล้วยังหาไม่เจอเลย กว่าจะเจอได้ก็เซิร์ฟนี้ครับ ตอนนี้ผมลองใช้นาฬิกาทองลองแลกไปก่อน เพราะว่าผมยังไม่รู้ rate ราคาณปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเติมนี่ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะ เราถึงจะได้มาครอบครอง unit ใหม่ที่เพิ่งออกมามันก็อย่างนี้แหละทุกคน ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็มันน่าจะคุ้มอยู่นะ คือถ้าเราได้มาตอนนี้แล้วผมเอาไปแลกดูผมว่าน่าจะได้อะไรคุ้มๆกลับมาอยู่ ทุกคน ผมจะพยายามแลกให้ได้ในวันนี้ ตอนนี้ผมจำเป็นที่ต้องย้ายเซิร์ฟครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันมีแค่ตัวเดียววะก็เลยย้ายไปเซิร์ฟใหญ่เลยแล้วกัน ย้ายมารอบนี้รอบที่สี่เลยครับ และอย่างหนึ่งที่ผมได้รู้มาจากเซิร์ฟนี้ก็คือเราไม่สามารถใช้นาฬิกาอัพทองแลกได้ครับ เพราะว่าเขาปฏิเสธมาละ โอ้โห กว่าจะเจอตัวที่หายากมากทุกคน หรือว่าเราต้องบวกตัวเพิ่ม เอาบวก Exclusive ไปอีกสองตัว ค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะครับ เพราะว่าอยากจะรู้ว่า rate มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ มันเป็นตัวใหม่แล้วก็ผมลองเข้าไปดูในกลุ่มแล้วตอนเนี้ย คือยังไม่มีใครขายเลย ถูกปฏิเสธมาสองรอบแล้วครับ รอบนี้ผมลองใช้ซามูไรบวกกับอัพคอกดู ปรากฏว่าผมจะได้หรือไม่ครับ เราก็ต้องมาลุ้นดิ เออ หรือว่า หรือว่า โอ้โห ไม่คิดเลยเหรอ มันไม่คิดเลยอะ Cosmic ดูดิ ดูดิ Cosmic แลกได้เปล่า Cosmic เลยนะเว้ย ตัวนี้ค่อนข้างแพงอยู่นะ โอ้โห Cosmic ก็แลกไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้อะไรวะ Cosmic บวกกับอัพคอก จัดไป เฮ้ย ถ้ารอบนี้ไม่ได้หมูว่าต้องไปดูเจ้าอื่นเลยนะ ดูเจ้าอื่นเผื่อๆไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเจ้านี้คือ โอ้โห ไม่งั้น เรียบร้อยเลยนะ เจ๊งอ่ะทุกคนถ้าเราเพิ่มตัวเยอะๆ อุ้ย เจอเจ้านี้ครับ buff assassin อย่างนั้นแหละ น่าสนใจ ไปครับ ลอง Cosmic แรกเลยว่ะ ผมว่าแค่ Cosmic นี่อนาคตผมก็มีแววขาดทุนเลยนะ โอ้โห เฮ้ย มันแลกไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้ นี่ใช้ตัวดีๆแลๆแลกไปเลยนะเว้ย ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เนี่ยไม่มีเจ้าไหนมีเลยครับ อุ้ย เจอบอร์ดนี้ บอร์ดนี้ ลอง Cosmic ไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ย ถ้ามันจะแลกยากขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ คือผมจะต้องแลกสักเท่าไหร่วะ ถึงจะได้ตัวนี้มาครอบครอง Exclusive ใหม่ทำไมมันแลกยากขนาดนี้ทุกคน ย้ายเซิร์ฟอีกรอบครับ แต่รอบนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ได้อาจจะต้องเติมแล้วล่ะทุกคน แต่ก่อนจะไปมีแวะเจออัปเกรด Titan Reaper ครับ ซึ่งเป็น buff master แม่งโคตรเท่ คือไอตัวนี้ผมจ้องจะเล่นเขาอยู่ และผมก็จะแลกให้ได้ครับทุกคน มาดูซิว่า Cosmic บวกกับคอมทั้งสองเนี่ยจะได้ไหม ขอแวะสักหน่อยนะครับทุกคน ภารกิจของเราเอาไว้ทำที่หลัง ได้ปะ ได้ปะกอลลี่ เอาเงียบ เงียบเป็นเป่าสาก เฮ้ย ถ้าเรามัวแต่เสียเวลาไปกับเจ้านั้นแล้วก็เราคงจะไม่มีวันทำภารกิจสำเร็จนะครับ เอาละมาเจอกับเจ้านี้ลองใช้ cosmic แรกไปก่อนครับ อย่างเชิง คือเซิร์ฟกันก่อนเนี่ย ใช้ cosmic บวกกับหลาย skin ไอตัวเมื่อกี้แม่งเท่ว่ะ skin อัพริปเปอร์อัปเกรดอะ คือลองใช้หลายตัวแล้วนะ เราก็ยังแลกไม่ได้สักที รอบนี้ครับ เราจะได้หรือเปล่า cosmic แค่หนึ่งตัวแล้วมันเงียบเว้ย ไม่ได้เราอาจจะต้องเพิ่มตัวอีกสักนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้า อุ้ย ได้แล้วเว้ย ผมแลกได้ ผมมีสิทธิ์ว่ะทุกคน ผมมีสิทธิ์ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วได้มาในเลเวลสิบ น่าจะพอใช้ skill ให้ทุกคนได้เห็นอยู่นะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำอะไรได้ ไปเดี๋ยวเราลองเอาไปลงอีเวนต์ใหม่เลยดีกว่า จะได้เก็บ part ไปด้วย ว่าแล้วก็ไม่รอช้านะทุกคน เรามากันใน map อีเวนต์ คือตอนนี้ผมเอามาแล้วตกใจมาก เพราะว่าใช้เงิน summon แค่ สี่ร้อยห้าสิบ คือมันค่อนข้างที่จะถูกนะทุกคน และความสามารถที่แท้จริงของเจ้านี่นั่นก็คือ ใช่ พลังแห่งการสับ พลังแห่งการสับนี้นะครับ จะสามารถโจมตีได้คูณสอง คือ ดี พี เอส อยู่ที่เท่าไหร่วะ สามหมื่น ปะ คูณสองก็เป็น หกหมื่น อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ไม่แม่นเหมือนกัน <laughs> ช่างมันเถอะ แต่ที่รู้มันมันเท่นะทุกคน ดูดิ โอ้โห โคตรเท่ แต่ถ้าอัพเลเวลอื่นๆ มันจะเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ ขออัพตัวเงินสักหน่อย แล้วก็อุ้ยอัพเลเวลสองแล้ว จัดไป การโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากการที่เราอัพเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ย มันจะมีการโจมตีแบบปิกาจูนะครับ เป็นการยิงออกไปจากแบบบ้องปืนอย่างเงี้ย บุ้ง โอ้โห เหมือนยิง splash ด้วยนะทุกคนดูดิ เอ้ยไม่ใช่ ยิงแบบ piercing ดูดิ มันทะลุอ่ะ เฮ้ย ถ้าอยู่ไกลๆจะเป็นยิงทะลุนะ แต่ว่าเราจะสูญเสียการทำ damage คูณสองนะ การทำ damage คูณสองเนี่ยจะได้จากการฟันเท่านั้นครับ ซึ่งเป็น damage แบบ เอ โอ อี แล้วก็มี อุ้ย ตัวนี้ เอ้ย ถ้ามันมีแบบ piercing แล้วก็มี เอ โอ อี แล้วแถมยังมี damage คูณสองแบบนี้ เฮ้ย มันก็โหดอย่างนั้นดิ แต่ระหว่างที่ผมอึ้งตะลึงอยู่ไงครับ ในสมองก็คิดแล้วว่า ไอ้เจ้านี่น่าจะแลกคุ้มค่าอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปแลกดูนะครับ ระหว่างที่เราเล่นแล้วก็รีวิว แต่ skill เนี่ยผมไม่สามารถที่จะใช้ให้ทุกคนได้ดูได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้เลเวลสิบห้าเลยนะ แต่ตอนนี้ผมยังเลเวลสิบสองอยู่ แต่เจ้าเนี่ยสามารถลงได้ทั้งหมดแค่ ห้าตัวเท่านั้นครับ เห็นปะ ลงได้แค่ห้าตัวครับ ส่วน buff ที่ผมได้มาเป็น buff assassin ก็ ดี พี เอส ตึงอยู่นะครับ แล้วได้จาก damage คูณสองจากการสับด้วยดูดิ แทบไม่มีตัวไหนรอดออกมาเลย จนเรามาเจอกับบอสครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะสามารถชนะบอสแบบชิลได้หรือเปล่า เฮ้ย มันเลยมาแล้ว ผมว่ายากแล้วทุกคน มันเลยมาแล้ว ระวงมันค่อนข้างแคบไง แล้วติด stun แบบรัวด้วยนะ ฟีดก็ไม่ทันแล้วครับ มันเดินเลย เดิน โอ้ไม่ ทุกคนครับมันรอดว่ะ ต้องขายแล้วก็มาลงตรงนี้ เดี๋ยวขอเอาตัวไว้ฟีดมันก่อนนะครับถ้าไม่งั้นนี่ มันน่าจะเดินเลยเราไปไกล แล้วเงินของผมมันเหลือน้อยแล้วด้วย เอาไง ลูกพี่ รอดไหมเราอะเรารอดไหม อือหือ ทุกคน หืดขึ้นคออยู่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้ยเออโอ้โห ลุ้นจนเก่งหมดแล้ว และก็ตามที่ผมได้พูดไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลงบอร์ดไว้ตรงนี้เลย ดูดิว่าเราจะแลกกับตัวอะไรได้ แล้วตอนนี้มันก็มีคนเทรดมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ย มีแต่แดง แล้วมีแต่แบบตัวกลางๆทั้งนั้นอ่ะ อุ๊ย แล้วมีคนขอเทรดมาเรื่อยๆ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่า เรา อุ๊ย มาแบบรัวเลยว่ะ ดูซิ exclusive อะไรทำไมรูปมันไม่ขึ้น โอ้โห Gem Camera เรายังไม่แลกครับ เจ้าที่ อุ้ย เจ้านี้น่าจะคุ้มอยู่นะ Golden Titan Camera กับ Titan Pencil Woman น่าจะคุ้มนะ เจ้านี้ขอเก็บไว้ก่อน เจ้านี้เอา เอา buff strength มาแลกแถมเลเวลน้อยกว่า ไม่เอาเว้ย คือเจ้านี้ต้องเก็บไว้จริงๆว่ะทุกคน น่าจะ น่าจะคุ้มค่านะ เดี๋ยวเรารอ รอดูไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่เจอคนไหนที่ถูกใจเลยครับ นอกจากเจ้าที่เราได้ดองไว้ แต่ก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าเขายกเลิก offer ไปแล้วครับ เศร้ามาก แล้วมีคน trade เข้ามาเรื่อยๆครับ แต่ว่าตัวละตัวแต่ละตัว นี่มันไม่คุ้มเลย <laughs> ลิ้นเริ่มพัน และสุดท้ายครับ ผมก็ยืนเก้อ คือมีแต่คนแลกกับเรา แต่ไม่มีตัวแบบโหดๆเลย Cosmic ของผมที่เสียออกไป ผมเสียให้กับ Exclusive ที่มันออกมาได้เรื่อยๆ เออถ้าเป็นน้องๆ จะแลกแบบผมไหม วันนี้ลาไปก่อน ขาดทุนยับๆเลย เกลือ